สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมและลัคนากุม ซึ่งจะใช้ได้ทั้ง2รูปแบบเลยนะครับ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ ของคนทั้ง2รูปแบบนั่นเองนะครับ ของชาวกุมเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ เรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนชาวกุม ได้แก่ราศีกุมและลัคนากุมเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของทางโหราศาสตร์ก่อนนะครับ ซึ่งจะมีจุดจำเพาะอยู่อย่างหนึ่งที่เป็น ไกด์ไลน์นะครับ ก็คือ ดูที่ดาวประจำตัวก่อน ดาวประจำตัวของคุณเนี่ย คือดาวราหู คือปกติถ้าเป็นโหราศาสตร์เก่ามันคือดาวเสาร์ครับ คือถ้าดาวเสาร์คือเลข7เมื่อคู่ของคุณนับไป7ราศีหรือ ราศีตรงกันข้ามคือดาวอาทิตย์ก็คือ เลข1ราศีสิงห์ใช่ไหมครับ คู่ของคุณ เมื่อ7รวมกับ1มันเป็น8มันไม่ได้เท่ากับ9ซึ่งมันเป็นราศีที่แปลกประหลาด คือดาวประจำตัวของคุณเนี่ย โหราศาสตร์โบราณบอกว่าเป็นดาวเสาร์เลข7ดาวปัจจุบันที่โหราศาสตร์นับถือหรือเชื่อกันแล้วก็ใช้การพยากรณ์คือดาวราหู อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง รวมถึงอีกอย่างหนึ่งอาจจะบอกว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องมันแล้วแต่คนมองเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยูเรเนียนเนี่ยหรือทาง ยุโรปเนี่ยนะครับเขาจะให้เป็นดาวมฤตยูเนี่ยหลายดวงมากเลยตกลงอะไร นี่ทาง อินเดียภารตะอีกนะครับมี3ดาวไปเลย มีเจ้าเรือน3ดวงไปเลยนะครับ ผมเคยเรียนมาแล้ว ก็กลายเป็นว่าอ่ะ แล้วแต่นะครับ ใครเชื่อแบบไหนก็เอาแบบนั้น แต่ผมเชื่อดาวราหู เพราะอย่างนี้ครับ มันมีความเชื่อคติหนึ่งว่า คู่ครองของคุณเนี่ย ดาวอาทิตย์ เป็นเลข1เมื่อรวมกับตัวคุณเองอ่ะ คือเลข8มันถึงจะได้เท่ากับ9ใช่ไหมครับ คือคุณดูทุกราศีเลย มันจะต้องได้เท่ากับ9คือถ้าใครถือว่าเลข7เป็นเลขประจำตัว พอรวมกับคู่ครองนะ รับรองว่า เหนื่อย เพราะว่าอะไร เลข8เป็นเลข8ไม่ได้เป็นเลขที่ดีนะครับ แต่มันเป็นเลขที่ไหลเวียนดีก็จริง แต่มันต้องทำให้ถูกต้องด้วย มีองค์ประกอบเยอะครับ แต่ถ้าเป็นเลข9มันจะได้ง่าย เพราะว่า คือเลข8คือเงา เลข9คือคลาด คลาดหมายถึงแสงสว่าง หมายถึงปาฏิหาริย์นะครับ เลข9เป็นเลขปาฏิหาริย์บอกเลย เพราะว่า อ้างอิงจากอย่างนี้ครับ กลับไปดูที่ระบบทักษะ ระบบวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่แหละนะครับ ในทางทักษะที่ใครรู้จักเนี่ยจะรู้นะครับว่ามันเป็นตาราง9ช่อง บวกยังไงก็ตามเลขมันจะต้องได้เท่ากับ9ถูกไหมครับใครที่บวกแล้วไม่ได้เท่ากับ9แปลว่าคนนั้นตั้งเลขผิดอะไรแบบนี้ครับมันเป็นเลขมหัศจรรย์ดังนั้นเนี่ยบวกยังไงก็ได้เท่ากับ9ก็เลยกลายเป็นว่าคือพระเกศใจกลางนั่นแหละก็คือเลข9ด้วยมันหมายความว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำ หมายถึง อีกศาสตร์หนึ่งผมเรียนอยู่ก็กำลังจะมาเผยแพร่ในอนาคตนะครับอีกไม่นานนี้ ก็บ่งบอกตรงกันด้วยว่าเลข9เป็นเลขที่สูงสุด หมายถึงการประสบความสำเร็จเพราะอะไร เลขบนไม่ใช่เลขฐาน2นะเลขที่เป็นฐานเดียวเนี่ย ตายตัวเนี่ย0ถึง9เนี่ยนะครับเป็นเลขสามัญเนี่ย10ตัวเนี่ยเลขที่มีค่ามากที่สุดก็คือเลข9ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยมันคือความประสบความสำเร็จหมายถึงความสูงสุดหมายถึงจุดยอดมันละอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยมันคือความเป็นมงคลก็ตามคนไทยที่ถือว่าเป็นเลขก้าวหน้านั่นแหละครับก็คือความก้าวหน้าการเดินไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้ครับคือความมั่นคงได้ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย ผมก็จะถือเลข8นะครับหมายถึงว่า ใช้เลข8เป็นดาวประจำตัวของคุณเพื่อให้มันเกิดความเป็นมงคลเนาะ ก็ไม่รู้นะว่าโบราณอาจารย์ทำไม ถึงใช้เลขดาวเสาร์เนาะแต่เท่าที่ดูนะคนราศีกุมเนี่ยก็เป็นราหูจริงๆเท่าที่เคยศึกษามาเคยเรียนมาเคยดูส่วนตัวมาหรือแม้กระทั่งพูดในเนี้ยหลายคนก็บอกว่าแม่นอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ จะมาดูรูปแบบ บ้างนะครับรูปแบบของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็เหมือนกับจิ๊กซอว์นะครับที่มีแง่งกับมีตัวเว้าถูกไหมครับถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันคือเทียบกันแบบว่าโอเคพอดีกันเหมาะกันแต่มันเข้ากันไม่ได้ คำว่าเข้ากันได้จะต้องแง่งไม่เหมือนกันตัวเว้าไม่เหมือนกันถูกไหมครับมันคือการลงล็อกกันคือการต่อกันได้ นะครับดังนั้นมันคนละเรื่องทีนี้ เปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งนะครับง่ายกว่าก็คือแม่เหล็กที่มันเป็นขั้วบวกขั้วลบที่มันอยู่คนละขั้วกันมันจะดูดกัน เกาะแน่นติดหนึบเลยนะครับมันหมายถึงการเข้ากันได้ และการส่งเสริมกันแต่ถ้าเผื่อมันขั้วเหมือนกันมันผลักกันอย่างเดียวเลยมันหมายความว่ามันไม่ยอมเข้าใกล้กันเลยเหมือนเป็นอริศัตรูกันอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละดังนั้นเนี่ย ก็หมายความว่า มันเป็นถ้ามันถูกที่ถูกเวลาถูกหลักถูกการถูกอะไรต่างๆเนี่ยหรือการรวมกันของตัวเลขเนี่ยนะครับหมายถึงว่ามันจะเกิดความที่เกื้อกูลกันสนับสนุนกันไปสู่สิ่งที่ดีเป็นเนื้อคู่กันอะไรแบบนี้ครับ แต่เนื้อคู่ดูอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวจะบอกนะครับก็เป็นคลิปหน้าเนาะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยมโนผิดว่าคนนี้เป็นเนื้อคู่คนนี้ดูอย่างนี้อย่างนี้เป็นเนื้อคู่ตามจริงมันมีวิธีการดูอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่าแบบ ที่เราเข้าใจกันนะแบบนี้ทีนี้ การที่เราได้คู่ครองเนี่ยต้องพิจารณาดีๆนะครับมันมีหลักเกณฑ์อยู่อย่างนี้คล้ายๆกับ ยินหยางอะครับที่เรารู้จักใช่ไหมที่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ที่เป็นตัว S แล้วมีสีขาวกับสีดำแบ่งกัน ที่เท่าๆกันเนี่ยแล้วก็จะมีจุด เขาเรียกตาปลา ที่มันจะเป็นคนละสีกันกับตัวเองเนาะเป็นอย่างละจุดเนาะทีนี้ มันหมายถึงการที่เราอ่ะควรมีทั้งเหมือนและต่างกันในตัวนะครับ นิสัย ควรจะต่างกันคือบุคลิกภาพควรจะต่างกันแต่สิ่งที่ควรเหมือนกันบ้างมันหมายถึงความชอบ รสนิยมอะไรเงี้ยต้องไปในทางเดียวกันนะครับเพราะไม่งั้นแตกกันจบเลยคืออย่างนี้ นิสัยควรต่างกันเพราะว่าอะไรอย่างเช่นยกตัวอย่าง ตัวเราเป็นคนพูดเยอะพูดมากแต่ถ้าได้คู่ที่พูดเยอะพูดมากเหมือนกันคือเถียงกันหูดับตับไหม้คือเถียงกันไม่มีวันสิ้นสุดและไม่มีใครตัดสินได้ว่าใครถูกใครผิดกลายเป็นว่า มันก็เกิดความมีปมในใจอะแล้วมันก็ทำให้เก็บสะสมไปสักวันหนึ่งมันก็ แตกคอกันหมายความว่าจุดที่มันสูงสุดละก็จะต้องมีการแตก แยกเลิกลาหย่าร้างกันนะครับโดยเร็วโดยที่มันแบบคือหมายความว่าหม้อข้าวยังไม่ทันดำเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับก้นหม้อข้าวอะไรแบบเนี้ยที่โบราณเขาพูดกันเนี่ยนะครับ ก็เลิกกันซะนะอะไรประมาณเนี้ยดังนั้นเนี่ยเลือกให้ดีคิดให้ดีนะครับต้องแยกให้ออกด้วยนะอันนึงควรต่างอันนึงควรเหมือนเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ครับเพราะว่ามันเหมือนกันมันก็ข่มกันถูกไหมครับแต่ถ้าเราอย่างเช่นเราเป็นคนพูดมากพูดเยอะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แต่ถ้าเผื่อเราได้คู่ครองที่เป็นคนใจเย็นเป็นน้ำเนี่ย โอเค ถึงเขาจะไม่ได้รับฟังแต่เขาก็ผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาแปลว่า มีคนหนึ่งพูดมีคนหนึ่งฟังมีสิ่งที่มันสามารถดำรงอยู่ต่อไปได้หมายความว่าไม่ต่อความยาวสาวความยืดถูกไหมครับกลายเป็นว่ามันอยู่ด้วยกันได้ มันพอไปกันได้อย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะนานขึ้นหรืออาจจะพอเข้าใจกันพอปล่อยวางได้สุดท้ายมันก็อยู่ด้วยกันจนเฒ่าจนแก่ได้เพราะว่าคือคนเรามันก็ต้องมีการเรียนรู้กันไปเนาะมันก็ต้องมีการพัฒนากันอะไรแบบนี้ ทีนี้ นอกจาก คำว่า คู่รักแล้วเนี่ย ในภพปัตตนิเนี่ยหรือราศีตรงกันข้ามเนี่ยมันยังหมายถึง คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาข้อผูกมัด อะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการสัญญาครับหรือการผูกพันกันนะครับมีข้อผูกมัดกันได้ทั้งนั้นอย่างเช่นบัดดี้ เพื่อนสนิทที่แบบพูดกันได้ทุกอย่างรู้ความลับกันทุกอย่างเนี่ยแหละมันก็เป็นภพปัตตนิได้เพศตรงข้าม คู่แข่งขัน คู่ศัตรู ได้ด้วยถ้า หมายถึงว่า ถ้าไปแข่งขันกันก็หมายถึงคู่แข่งขัน คู่ศัตรูหมายถึงคู่ร้ายหมายขวัญเนาะก็คือไม่กินแหนงแคงใจกันนี่แหละแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ อีกคู่หนึ่งก็คือทางธุรกิจเนี่ยก็หมายถึงคู่แข่งขันคู่ศัตรูได้เหมือนกันเป็นลักษณะนี้เพราะอย่าลืมว่าเขาให้คุณเราได้นะ หลายอย่าไปมองโลกในด้านเดียวหลายคือสมัยก่อนตัวผมก็เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นคนที่มองโลกในแง่เดียวนะครับคืออย่างนี้มันหมายความว่า อย่างเช่นธุรกิจที่ทำอยู่อย่างเดียวอะครับที่เป็นผูกขาดในตลาด หมายความว่า สินค้าชนิดนี้มีที่ฉันคนเดียว กลายเป็นว่ามันขายไม่ค่อยได้นะหรือขายได้ก็ขายได้แค่นั้นนะแต่ถ้าเรามีคู่แข่งขันโผล่ขึ้นมาอย่างเช่น โคคาโคล่ากับเป๊ปซี่อันนี้ไม่ได้โฆษณาแต่ว่า ให้เห็นภาพเพราะคนรู้จักหมดถูกไหมครับเนี่ย เมื่อมีการโฆษณาอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็ขายได้เหมือนกันอย่างเช่น สมมุตินะตัวผมชอบเป๊ปซี่ โคคาโคล่าโฆษณา แล้วถามว่าเราจะไปกินโคคาโคล่าไหมไม่แล้วก็กินเป๊ปซี่เพราะว่าเคยกินทั้งสองแบบแล้วแล้วฉันชอบแบบนี้ฉันก็กินแบบนี้แต่ว่ามันเป็นการตอกย้ำคือเขาเรียกว่าเป็นกลไกทางการตลาดนะครับแต่สังเกตดูว่า2แบรนด์นี้จะไม่ค่อยโฆษณายกเว้นหน้าร้อนคือหมายความว่าตอกย้ำให้คนเห็นแล้วเลือกอะครับอะไรแบบนี้ครับคือหมายถึงว่าให้นึกถึงแล้วก็ไปกินซะอะไรแบบนี้อย่างเช่นอ๋อตอนนี้กำลังร้อนโฆษณามาอ๋อ ไปซื้อดีกว่าเซเว่นใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรประมาณนี้มันหมายถึงว่าเป็นการตลาดที่เห็นไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นคู่แข่งขันที่ เราก็ได้ผลประโยชน์ต่อให้เขาโฆษณาแต่ฉันก็ได้อะไรแบบนี้ครับ เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าการที่ไม่มีมิตรและศัตรูที่ถาวรในเรื่องของในงานในด้านธุรกิจ เนี่ยครับอะไรประมาณนี้ขายของเหมือนกันอยู่ข้างๆกันเลย ขายคนเดียวเปลี่ยวใจ แต่พอมีอยู่ข้างๆมาปุ๊บมันเหมือนเป็นย่านนะครับเหมือนเยาวราชเนี่ยที่ขายทองเหมือนกันหมดเลยแล้วทำไมเขาขายได้แล้วทำไมเขาต้องไปเยาวราชอย่างเงี้ยครับอาหารเหมือนกันทำไมต้องไปเยาวราชเพราะอร่อย แล้วมันเป็นแบบอ๋อฉันอยากกินอันนี้มันก็มีฉันอยากกินอันนี้ก็มีอย่างเช่นคนชอบไม่เหมือนกัน อย่างเพื่อนนัดรวมตัวกันไปแต่มีที่เยาวราชเหมือนกันหมดก็ไปกินด้วยกันเลยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันคือแหล่ง มันคือการแหล่งอย่างเช่น เคยไปชลบุรีหลายสิบปีที่แล้ว ก็มีร้านค้าที่เหมือนกันหมดขายเหมือนกันหมดเลยแล้วเป็นสิบสิบร้านติดกันหมดเลยถามว่าทำไมขายได้แล้วทำไมแล้วลูกค้าจะเข้าร้านไหนอะไรเงี้ยครับก็เห็นไหมมันหมายความว่ามันเป็นแหล่ง มันคือการเป็นว่า คือมาที่เดียวแต่ได้หลายอย่าง บางทีเราอาจจะไม่มีอย่างหนึ่งแต่เขามีอย่างหนึ่งโป๊กันก็ได้ หมายถึงว่าการที่เราไม่มีอะไรแล้วก็วิ่งไปเอาร้านข้างๆบวกกำไรอย่างเงี้ยครับ มันก็คือหน้าค่าในหน้าก็คือได้ขายอะอะไรแบบเนี้ย มันเห็นไหมไม่มีมิตรและศัตรูที่ถาวร มันคือความที่เกื้อหนุนกันก็เหมือนกับดาวประจำตัวกับดาวคู่ครองนั่นแหละครับ เพราะว่ามันแทนกันได้ด้วยในลักษณะนี้ นอกจากคำว่าคู่ครองนะครับ คู่ครองก็เหมือนกันยกระดับฐานะเราได้อย่างเช่น คุณผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ธรรมดาไม่มีใครรู้จัก ก็คือเป็นปุถุชนธรรมดาถูกไหมครับ เป็นลูกแม่ค้าเป็นลูกนู่นนี่นั่นธรรมดา แต่เผอิญไปพบรักกับหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเป็นว่าที่ อาจจะเป็นหน้าที่ตำแหน่งยศถาของเขาในอนาคตอย่างเช่นเป็นผู้ว่าก็ยกระดับเป็นคุณนายผู้ว่า หรือเป็นแบบว่าเป็น ติดยศมียศมีศักดิ์อย่างเงี้ยครับ ก็มีคำนำหน้าเรียกชื่อตามหน้าหรือไปแต่งงานกับคนดัง ดาราอย่างเงี้ยก็มีนามสกุลติดมาด้วยอะไรแบบนี้ครับก็กลายเป็นว่ายกระดับฐานะเราได้หรือไปแต่งงานกับนักธุรกิจ ก็กลายเป็นว่าเราก็มั่งมีกับเขาไปด้วยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันคือการยกระดับฐานะของเราได้เลยผมถึงบอกว่าคือนัยสำคัญของที่พูดในคลิปพวกนี้ก็คือ ให้คุณคิดให้ดีเลือกให้ดีอย่าสักแต่เลือกที่แบบเอาตามอารมณ์ เหงา ใครก็ได้อ่ะคนนี้ก็ได้วะอย่างเงี้ยก็คว้ามาคือ ง่ายๆเร็วๆมันก็อยู่ง่ายๆเร็วๆอยู่อย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ได้เติบโตอะไรคือพูดง่ายว่าเราควรมี mindset ที่ดีก่อนว่าคือมันเหมือนผลประโยชน์ชนิดหนึ่งแต่ต้องมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่ว่าเอาแต่ความรักเอาแต่ผลประโยชน์ไม่เอาความรักนะบางคนก็แบบว่า อ๋อฉันอยากยกระดับฐานะน่ะ ฉันไม่ได้รักเธอหรอกอะไรแบบนี้คือมันไม่ยืดยาวนะครับมันอยู่แบบแป๊บๆพอถ้าขาดเขาไปแล้วอ่ะเราก็ตกต่ำเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยโดยเฉพาะชื่อเสียงถ้าคุณเอาในด้านชื่อเสียงเนี่ยถ้าคุณอยากขาดกับเขาเมื่อไหร่คุณก็กลายเป็นคนธรรมดาปกติแต่ถ้าเผื่อเพราะว่าชื่อเสียงเป็นของเขาไม่ใช่ของเราแต่ถ้าเป็นเรื่องของเงินทองโอเคมันเป็นอีกเรื่องแต่ว่า มันก็ ถ้าเขารวยมากเราก็ไม่สามารถจะรวยได้เหมือนเขาเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับเมื่อเลิกลากันแล้วดังนั้นเนี่ยก็คิดให้ดีก่อนทุกอย่างควรจะมีทั้งความรักและก็มีทั้งการเกื้อกูลกันด้วยนะครับจุดประสงค์ในจุดนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณเนี่ยไปเอาอะไรที่มันง่ายๆแบบนั้นเหมือนกับการที่คบแบบว่าแค่เหงาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับ เหงาแล้วแก้ขัดไปก่อนมันไม่ได้ มันต้องคิดให้ดีคิดให้ลึกซึ้งคิดให้ ไปข้างหน้าคิดให้อยู่อย่างมั่นคงถาวรอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครมีแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอย่างที่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรอยู่ไปก่อนนะครับก็พยายามคิดดีๆพอเวลามันมีโอกาสอนาคตยังมี ให้เรานั้นสามารถเลือกได้อีกเพราะอย่าลืมว่าผมไม่เชื่อหรอกว่าสมัยนี้ จะอยู่กันอย่างแบบ คนเดียวอะเพราะว่ายิ่งมันไม่ถูกใจมันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนคู่เวรคู่กรรมอะเนาะมันก็ต้องตัดขาดกันไปก่อนแล้วเราถึงสามารถมีใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยยังไงก็คิดดีๆ ให้ตกผลึกก่อนอะไรแบบนี้ครับแล้วมันจะได้อยู่อย่างยั่งยืนถาวรนั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ในลักษณะของเนื้อคู่ได้ในคราวหน้านะครับว่าเนื้อคู่จะมาเมื่อไหร่เนื้อคู่เป็นยังไงลักษณะเนื้อคู่เป็นอย่างไรอะไรแบบนี้ควรจะเลือกในเวลาไหนอะไรแบบนี้ครับก็ติดตามได้นะครับกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ